การหนุนใจจะทำให้เรามีความกล้าหาญ แล้วก็มีกำลังขึ้น แต่การที่เรามีโอกาสหนุนใจตัวเองเป็นความจำเป็นมากๆครับสำหรับเราไม่ว่าใครที่เป็นผู้นำหรือใครที่ต้องแบกภาระสิ่งต่างๆในความรับผิดชอบต้องรู้จักหนุนใจตัวเอง และการหนุนใจตัวเองอย่างหนึ่งให้เราพูดว่า เดี๋ยวพระเจ้าก็เสด็จมา
CGN Thai.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life กับกระผมปราชญาครับ รายการที่จะนำท่านเข้าเฝ้าพระเจ้า และศึกษาพระวจนะพระเจ้าด้วยกัน พระวจนะพระเจ้าที่เราจะศึกษาด้วยกันวันนี้อยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ 16 เริ่มจากข้อที่ 16 จนถึงข้อที่ 24 ครับ
ยอห์นบทที่ 16 ข้อ 16 ถึง 24
อีกหน่อยพวกท่านจะไม่เห็นเรา และต่อไปอีกหน่อยพวกท่านก็จะเห็นเรา สาวกของพระองค์บางคนพูดกันว่า พระองค์หมายความว่าอะไรที่ตรัสกับเราว่า อีกหน่อยพวกท่านจะไม่เห็นเรา และต่อไปอีกหน่อยพวกท่านก็จะเห็นเรา และเพราะเราไปถึงพระบิดา พวกเขาพูดกันว่า อีกหน่อยนั้นหมายความว่าอะไร เราไม่ทราบว่าอีกหน่อยที่พระองค์ตรัสนั้นหมายความว่าอะไร พระเยซูทรงทราบว่าพวกเขาอยากทูลถามพระองค์ พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า พวกท่านถามกันอยู่หรือว่าเราหมายความว่าอะไรที่พูดว่า อีกหน่อยพวกท่านจะไม่เห็นเรา และต่อไปอีกหน่อยพวกท่านก็จะเห็นเรา เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ท่านจะร้องไห้และคร่ำครวญ แต่โลกจะชื่นชมยินดี พวกท่านจะเป็นทุกข์ แต่ความทุกข์ของท่านจะกลับกลายเป็นความชื่นชมยินดี เมื่อผู้หญิงจะคลอดบุตร นางก็มีแต่ความทุกข์ เพราะถึงกำหนด แต่เมื่อคลอดบุตรแล้ว นางก็ไม่คิดถึงความเจ็บปวดนั้นเลย เพราะมีความชื่นชมยินดีที่คนหนึ่งเกิดมาในโลก ดังนั้นขณะนี้พวกท่านจึงมีความทุกข์ แต่เราจะมาหาท่านอีก และใจของท่านจะชื่นชมยินดี และจะไม่มีใครช่วงชิงความชื่นชมยินดีไปจากท่านได้ ในวันนั้นพวกท่านจะไม่ถามอะไรเราอีก เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าท่านขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเรา พระองค์จะประทานสิ่งนั้นแก่ท่าน จนบัดนี้พวกท่านก็ยังไม่ได้ขอสิ่งใดในนามของเรา จงขอเถิดแล้วจะได้ เพื่อความชื่นชมยินดีของท่านจะมีเต็มเปี่ยม
ในบทนี้ เราจะพบถึงการสนทนาขององค์พระเยซูคริสต์ซึ่งผมเคยเรียนไว้อย่างนี้ว่ามันเป็นตอนที่สำคัญที่สุดเพราะว่าอีกไม่นานพระเยซูต้องเสด็จไปที่ไม้กางเขนเพราะฉะนั้นพระองค์จะต้องตรัส กำชับเตือนสติสาวกเอาไว้ถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดครับแต่ขณะที่พูดคุยกันอยู่ตรงนี้ความรู้สึกของสาวกนั้นไม่ได้บังเกิดความเข้าใจสักเท่าไหร่ครับแต่กลายเป็นความวิตกกังวลถ้าเราจะสังเกตจากข้อที่17นั้นน่ะเมื่อพระองค์ทรงตรัสไปแล้วว่าอีกหน่อยพวกท่านจะไม่เห็นเราต่อไปอีกหน่อยพวกท่านก็จะเห็นเราดูเหมือนว่าเป็นคำพูดที่ถ้าเป็นเราเองก็คงจะงงๆนะครับรู้สึกเข้าใจยากดังนั้นเขาก็รีบถามต่อพระองค์ทันทีนะครับว่าพระองค์หมายความว่าอย่างไรที่ตรัสว่าอีกหน่อยพวกท่านจะไม่เห็นเราและต่อไปก็จะเห็นเราเพราะเราจะไปถึงพระบิดาเพราะเขาถามต้องการที่จะเข้าใจผมชอบตรงนี้ครับอะไรที่ไม่รู้ให้ถามแต่ตอนนั้นเราอาจจะยังไม่เข้าใจแต่พระองค์จะตอบแน่นอนครับและสุดท้ายจะนำเราถึงความเข้าใจ ในสิ่งที่พระองค์บอกอย่างแท้จริงนะครับพระเยซูต้องการให้เขารู้ชัดเจนอย่างหนึ่งว่าจะไม่อยู่กับเขาเนื่องจากพระองค์จะสิ้นพระชนม์ที่จริงไม่ใช่เป็นเรื่องที่พระองค์เพิ่งจะมาบอกตอนนี้นะครับบอกเป็นระยะระยะมาแล้วนะครับ 2-3 ครั้งแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ใส่ใจนะครับเพราะว่าจิตใจของเขาเนี่ยเชื่อมั่นว่าพระเยซูจะเป็นพระเมสสิยาที่จะมาเปลี่ยนแปลงการเมืองการปกครองดังนั้นเขาฝักใฝ่ในเรื่องของที่จะเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลกใบนี้ แล้วเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจในเรื่องของฝ่ายจิตวิญญาณ และเมื่อสักครู่พระองค์เพิ่งจะพูดกับเขาในเรื่องของการที่เขาจะถูกข่มเหงเขาก็ยังสบายใจนะครับถ้าถูกข่มเหงแต่พระเยซูอยู่ก็ตลอด3ปีมาใช่ไหมครับเขาได้เห็นว่าพระองค์เนี่ยมีฤทธิ์อำนาจมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่แสดงอยู่ตลอดเวลากระทั่งคนที่ตายแล้วพระองค์ก็ชุบให้เป็นขึ้นจากความตายเขาก็จะไม่รู้สึกกลัวอะไรแต่พอมาเจอคำพูดตรงนี้นะครับข้อที่16ว่าท่านจะไม่เห็นเราโอ้โหมีอันตรายแต่ผู้ปกป้องไม่อยู่เนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกกลัวใช่ไหมครับเรามาคิดถึงในชีวิตของเราก็เป็นอย่างนี้นะครับเวลาที่เราสบายๆดีเราไม่ได้ค่อยได้คิดหรอกครับพระองค์จะอยู่หรือไม่อยู่จะรู้สึกอะไรข้างในเนี่ยไม่ค่อยได้รู้สึกอะไรมากเพราะว่าเราสบายดีนะฮะแต่พอเวลาที่เรามีความทุกข์มันมักจะมีคำถามหนึ่งเกิดขึ้นในความคิดความรู้สึกเราเสมอใช่ไหมครับว่า พระเจ้าอยู่ที่ไหน พระเจ้าทิ้งเราหรือเปล่าพระองค์ยังรักเราอยู่ไหมอะไรแบบเนี้ย ยิ่งตั้งคำถามแบบนั้นก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเหมือนอย่างที่พระเยซูบอกก็คือทำไมเราไม่เห็นพระองค์ เราจะมีความรู้สึกกังวลเราจะมีความรู้สึกวนเวียนกับคำถามอะไรแบบนี้นะครับในที่สุดก็คุยกันเองอีกด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่ายังจะไม่ได้คำตอบแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับ มันดูเหมือนว่ามันความทุกข์มันจะเพิ่มขึ้นถ้าเราสังเกตในข้อที่20นะครับเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าท่านจะร้องไห้และคร่ำครวญไอ้ร้องไห้บางครั้งมันก็แค่น้ำตาไหลความรู้สึกหวาดกลัวความรู้สึกเจ็บปวดมันออกมาแต่ถ้าถึงคร่ำครวญนั้นแปลว่าเราอยู่ในความทุกข์ที่ค่อนข้างสาหัสสากรรจ์ หรืออาจจะอยู่ในความทุกข์ที่ค่อนข้างยาวนะครับร้องออกมาด้วยเสียงอันดังแบบชนิดที่เรียกว่าไม่อายใครแต่ สิ่งที่เรากำลังเป็นไปเนี่ยมันกลับทำอะไรครับทำให้คนในโลกนี้ที่กำลังข่มเหงหรือที่ไม่พอใจเนี่ยชื่นชมยินดีหมายความว่าสิ่งที่เขากลั่นแกล้งหรือสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาประสบความสำเร็จ เขารู้สึกเขาชนะนะครับเราก็กำลังย่ำแย่บางทีเราก็ต้องกลับมาคิดนะครับเราจะทำให้โลกนี้หัวเราะไหมหรือว่าเราจะหัวเราะแทนนะครับทำให้เขางงเหมือนกันว่าอะไรกันทำไมเราทำขนาดนี้ทำไมยังชื่นชมยินดีอยู่ได้ทุกท่านครับผมยังย้ำอยู่อย่างนี้เสมอเลยนะครับในพระคำตอนนี้ว่าเป้าหมายของพระเจ้านั้นให้เราเป็นคนที่ชื่นชมยินดี ซึ่งไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างมันโอเคทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วเราก็ชื่นชมยินดีมีความสุข แต่ท่ามกลางความที่มันมีมรสุมพายุทุกอย่างโหมกระหน่ำภูเขาทับอกเนี่ยนะครับน้ำตาไหลร้องคร่ำครวญเนี่ย เรายังชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้เพราะเรามีความหวังในพระองค์ ซึ่งพระองค์กำลังบอกถึงการที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์แต่พระองค์กำลังบอกเป็นนัยยะตรงนี้ด้วยว่าพระองค์จะเป็นขึ้นจากความตายให้สาวกได้รู้ว่าเดี๋ยวเขาก็จะเห็นพระองค์เป็นขึ้นจากความตายไอ้ตรงที่ไม่เห็นพระองค์ก็คือเมื่อพระองค์ตายแล้วบรรทมอยู่ในอุโมงค์เขาจะรู้สึกเหมือนกับฝูงแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยงปกติเนี่ยเราเสียแกะออกไปแต่คราวนี้แกะเสียผู้เลี้ยงไปซึ่งมันจะทำให้กระจัดกระจายนะครับแต่อีกหน่อยเมื่อพระองค์เป็นขึ้นจากความตายเขาจะพบว่าผู้เลี้ยงของเขาเนี่ยมีชัยชนะและกลับมาอยู่กับเขานะครับแต่มาสมัยเรารู้แล้วนะฮะพระเยซูเป็นขึ้นจากความตายแต่เหลืออีกเรื่องหนึ่งครับคือการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นการสิ้นสุดของโลก เราก็จะมีเวลาที่จะอยู่ในบรรยากาศของทั้งความทุกข์ความสุขหรืออาจจะทุกข์หนักอาจจะเป็นไปได้ครับในเวลานั้นเราอาจจะร้องไห้แล้วเราอาจจะคร่ำครวญแต่ขอให้เราคิดถึงเหตุการณ์ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับถ้าพระองค์ได้ทรงสัญญาว่าพระองค์จะกลับมาอีกก็ให้เราหนุนน้ำใจว่าเดี๋ยวพระองค์ก็มาและคำนี้พระองค์มาเพื่อที่จะ รับเราทั้งหลายและเมื่อเวลาที่พระองค์กลับมาคราวนี้ก็จะทำให้โลกนี้สิ้นสุดแล้วละครับเข้าสู่การพิพากษาแล้วก็นำเราเข้าสู่การรับบำเหน็จในพระองค์สิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่คริสตจักรในสมัยโบราณโบราณตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเขาหนุนน้ำใจโดยเฉพาะในวิวรณ์ได้บอกกับเราในบทท้ายๆว่าเชิญพระองค์เสด็จมาเถิดเพราะเขาต้องการเห็นพระองค์และถ้าเขาเห็นพระองค์แปลว่าความทุกข์หรือสิ่งอะไรที่แย่ทั้งหมดมันได้จบสิ้นลงให้เราหนุนน้ำใจชีวิตของเราสม่ำเสมอนะครับว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพระองค์ก็เสด็จมา ให้เรากำลังให้กำลังใจตัวเองเสมอนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพระองค์ก็เสด็จมา แล้วบางครั้งเราอธิษฐานกับพระเจ้าเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆที่มันไม่ได้เข้าที่เข้าทางในที่เราต้องการเป็นความทุกข์ในชีวิตและขณะที่มันยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นให้เราพูดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพระเจ้าก็เสด็จมานะครับ ในพระคัมภีร์จึงได้พูดเอาไว้นะครับว่าในวันนั้นพวกท่านจะไม่ถามอะไร เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าถ้าท่านขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเราพระองค์จะประทานสิ่งนั้นตอนนี้ท่านยังไม่ได้ขอในนามของเราจงขอเถิดเพื่อความชื่นชมยินดีท่านจะเต็มเปี่ยมพระองค์หนุนน้ำใจให้เราอธิษฐานท่ามกลางสภาพแวดล้อมต่างๆที่ไม่ได้เอื้อหรือเป็นไปอย่างที่เราคิดที่ไม่ได้เรียบร้อยเลยแล้วอาจจะสร้างความทุกข์กับเราแต่พระองค์บอกว่าอธิษฐานเถอะ ขอจากเราในนามของเราทำไมเราขอในนามของพระองค์เพราะจริงๆพระองค์เสด็จมาโดยทางองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่กับเราขอเถอะครับท่านจะได้ขอเถอะครับท่านจะรู้ว่าพระองค์สถิตอยู่ด้วยขอเถอะครับแล้วท่านจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ในพระสัญญาของพระองค์ขอพระเจ้าทรงอวยพรพระวจนะพระองค์โดยเฉพาะท่านที่ต้องเผชิญกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดในชีวิตที่หนักหนาสาหัสขอให้ท่านรู้ว่าพระเจ้าพร้อมจะฟังท่าน และถ้าท่านเองยังไม่เคยมีองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในชีวิต และเคยขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแต่ไม่บรรลุผลและไม่เคยช่วยให้ท่านได้พ้นจากความเป็นคนบาป ร้องขอดูครับอธิษฐานในใจเงียบๆว่า องค์พระเยซูเจ้าโปรดมาเถิดอยู่ในชีวิตมาเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดมาเป็นพระผู้ไถ่ท่านจะรับชีวิตใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ผมขออนุญาตอธิษฐานเผื่อสำหรับท่านที่อยากจะต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ผมขออนุญาตอธิษฐานเผื่อสำหรับคนที่แบกภาระแห่งความทุกข์ใจและให้ท่านเชื่อมั่นและให้ท่านสามารถพูดว่าพระองค์เจ้าข้าโปรดเสด็จมาเถิดเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าผู้สดับรับฟังพระวาจาของพระองค์ในวันนี้และยังไม่เคยมีพระองค์ในชีวิตเป็นผู้ที่ต่อสู้ตามลำพังเหน็ดเหนื่อยกับชีวิตความทุกข์ไม่ได้จากไปความบาปก็ยังอยู่ ขอพระเจ้าให้เขาได้หันกลับจากความบาปกลับใจเสียใหม่ และเปิดใจต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยขอพระองค์เสด็จเข้ามาในชีวิตและประทานความรอดการไถ่บาปให้กับเขาอภัยโทษบาปประทานชีวิตใหม่อันเป็นนิรันดร์ของพระองค์เจ้านั้นให้กับเขาได้เถิดและสำหรับผู้ที่เป็นผู้เชื่อถ้าสถานการณ์ชีวิตของเขาพบกับความทุกข์ยากลำบากน้ำตาเขาไหลใจเขาแตกขอพระองค์เจ้าทรงสมานรักษาขอพระองค์เช็ดน้ำตาทุกหยดขอให้ความหวังของเขาทวีขึ้นขอให้ชีวิตของเขากลับมีพลังของพระองค์ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าและให้เขาหนุนน้ำใจตัวเองว่าพระองค์เสด็จมาเถิด อีกหน่อยพระองค์ก็เข้ามาแล้วอีกหน่อยพระองค์ก็จะช่วยทุกอย่างคลี่คลาย และให้เขาพูดว่าเรากำลังดีขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรและประสิทธิ์ประสาทพรนี้กับทุกท่านด้วยเถิดในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ทุกท่านครับเมื่อท่านได้มีโอกาสเฝ้าเดี่ยวร่วมกับ CGN ไทย และท่านรู้สึกว่าท่านได้รับพระพรได้รับประโยชน์จากการศึกษาพระคำพระเจ้าร่วมกัน ขอให้ท่านได้เป็นพระพรต่อไปครับด้วยการที่ท่านจะกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามผ่านทางช่อง YouTube หรือ Facebook ของ CGN ไทยได้นะครับท่านสามารถมีส่วนในการที่จะอธิษฐานเผื่อพันธกิจของ CGN ไทยและขณะเดียวกันท่านที่ประสงค์จะมีส่วนในการถวายทรัพย์สนับสนุนสื่อของคริสเตียนไทยให้ก้าวหน้ากว้างไกลท่านสามารถถวายเข้ามาได้ครับเพื่อจะเป็นพระพรสำหรับพี่น้องทั่วไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN ไทย ขอบคุณครับ